ครับ สวัสดีครับ ผม ไอ ทีเกมเมอร์ จาก YouTube Skin Play คลิปนี้จะเป็นคลิปฆ่าลุงแจ็คด้วยมีด มาทำคลิปสนุกๆนะครับ ไป ลุย ป่า โหมดนี้เป็นโหมด Madhouse นะฮะ
Hey, we gotta get the fuck out of here.
ง่าย
Now, first, you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Me? What about you?
No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions.
You're not gonna believe me if I told you.
Try me. Hey, put that door back up. Put that door back up. What are you doing?
เรียบร้อยเลย
Fuck it. I'm gonna kill everyone. Kill me, and I just come right on back.
ฟันฟัน ฟัน
That all you got?
อย่าพยายามอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวโดนจับ โอ้จอยไม่ค่อยดี อย่าพยายามอยู่ข้างหน้า ครับ
Not gonna do any good, boy.
โดนจนได้ เอ้ย
Fuck you and the horse you rode in on.
มันคงโกรธจัดนะครับ มันก็จะไปขึ้นรถแล้วก็มาทำร้ายเราด้วยการขับรถชนเรา นี่น่าจะได้ได้เวลาแล้ว ให้มันขึ้นรถไปเลยครับ อ่า แล้วก็มาฟันตรงนี้ต่อฮะ เราก็ค่อยหลบรถ หลบ หลบมัน
Not funny, boy.
พยายามจะให้มัน มันมาชนเราได้ หมุนตามมันด้วย หมุนตามมันด้วยนะฮะ ข้ามไปเรื่อย เดี๋ยวมันก็จบสิ้นฮะ
I'm gonna get you.
อันนี้ยังยังไม่ตาย ตายแล้ว พอดีจอยผมไม่ค่อยดีไง เลยลำบากหน่อย ฆ่าด้วยมีดนะ แบบ no damage เลย <laughs> ลองหลายรอบแล้ว โดนแบบนี้ โดนตลอดอะเลือดออกตลอดนี่ เออรอดได้เลย ฟันแต่ขาอ๋อ เรียบร้อย ตอนนี้ก็รอดปลอดภัยครับ ฆ่าด้วยมีด เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บปืนทีหลัง ปืนที่จริงอะมันย้ายให้มันมันไม่ควรย้ายนะ ปืนตอนแรกมันมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่า แล้วมันพอเราฆ่าเสร็จ มันจะมาโผล่ตรงนี้เลยเนี่ยมันจะมีให้เราเก็บตรงนี้ไหม ปืนมันย้ายได้เองอะคิดดู นี่ก็ ยังสถานะเขียวอยู่ อันนี้ไม่ได้ใช้ พยายามพยายามยืนอยู่ข้างหลังมันนะครับ ยืนยืนอยู่ข้างหลังมันก็เราก็คง ไม่ได้รับอันตรายแต่ถ้าเกิดยืนอยู่ข้างหน้ามันเสร็จแน่นอนครับผม นี่มันขึ้นไปแล้วก็แล้วก็เอาปืนมายิงตัวเอง
Do I have your attention, boy?
โง่ชิบหายเลย
You're about to see something wonderful.
<laughs> มันจะโชว์ความสวยขนาดนั้นเลย แม่ง ตายซะ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ